จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์นี้ต้องย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในขณะนั้นกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนมากกว่า สิบสี่ ล้านคน ตามข้อมูลเฉพาะแค่ในกรุงโตเกียวมีวัยรุ่นฆ่าตัวตายสูงถึง หกร้อยห้าสิบเก้า คน และมีอายุระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบสาม ปี ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญมากในขณะนั้น มีปัจจัยหลายอย่างมีส่วนทำให้เกิดการฆ่าตัวตาย ไม่ว่าจะเป็นแรงกดดันทางวิชาการ โดยที่นักเรียนต้องเผชิญกับการสอบประเมินที่เข้มงวด ความคาดหวังที่สูงจากโรงเรียนและครอบครัว ก่อให้เกิดความเครียดจนสภาพจิตใจย่ำแย่ วัยรุ่นเหล่านี้จึงต้องการใครบางคนที่พร้อมให้ความช่วยเหลือ โดยหวังว่าจะคอยเป็นที่พึ่งในวันที่ยากลำบาก หนึ่งในนั้นคือ ทาคาฮิโรชิราชิ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เกิดวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อาศัยอยู่ที่จังหวัดซามะในกรุงโตเกียว พ่อกับแม่เลิกกันตั้งแต่เขายังเด็ก เป็นคนชอบเก็บตัวเงียบ ไม่ค่อยมีเพื่อน ชอบใช้ความรุนแรง มีความสุขที่เห็นคนอื่นเจ็บปวด เคยใช้มีดกรีดแขนแฟนสาวขณะที่เขานั่งหัวเราะ ทำงานให้กับกลุ่มยากูซ่า มีหน้าที่หลอกล่อผู้หญิงเพื่อบังคับขายตัว ก่อนจะถูกจับติดคุกสามปี เขาชอบเล่นทวิตเตอร์ จะแสดงความคิดเห็นกับคนที่ชอบโพสต์ตัดพ้อชีวิตของตัวเอง ทำที่เห็นอกเห็นใจ เขาเขียนอธิบายตัวเองไว้ว่า มีหลายคนถูกรังแกที่โรงเรียนและที่ทำงานตลอดเวลา เมื่อคุณไม่สามารถจัดการกับสิ่งที่พบเจอได้ กลุ่มคนพวกนั้นจะทำร้ายคุณทางจิตใจ จึงมีคนจำนวนมากกำลังทุกข์ทรมาน ฉันต้องการช่วยเหลือทุกคนที่กำลังเจอช่วงเวลาที่ยากลำบาก ถ้าอยากหลุดพ้นกรุณาทักมา จนในที่สุดก็เจอเหยื่อรายแรกชื่อ มิซูกิมิอุระ พนักงานออฟฟิศวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ชอบถูกเพื่อนร่วมงานกลั่นแกล้ง ไม่มีใครคุยด้วย หัวหน้าไม่เคยช่วยเหลือ เธอมักจะโพสต์ว่าท้อแท้ไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้ว หลังจากคุยได้สามวัน ชิราชิก็โน้มน้าวให้ออกมาเจอกัน โดยบอกว่ามีวิธีที่จะทำให้มิอุระจากโลกนี้ไปอย่างสงบ แต่เมื่อมาถึงเขาได้วางยานอนหลับแล้วใช้เชือกรัดคอจนเสียชีวิต จากนั้นก็นำร่างไปแยกชิ้นส่วนในห้องน้ำ กระดูกจะถูกใส่ไว้ในกล่องเก็บในตู้แช่แข็ง ส่วนอวัยวะภายในถูกนำไปทิ้งในถังขยะแล้วใช้ทรายแมวในการกลบกลิ่น หนึ่งอาทิตย์ต่อมาก็มีเหยื่อรายที่สองชื่อ ฮินาโกะซาราชินะ เป็นนักเรียนมัธยมปลายอายุ สิบเก้า ปี มีปัญหาทะเลาะกับครอบครัวจึงหนีออกจากบ้าน เขาใช้วิธีแบบเดิมจัดการกับเหยื่อ แต่อวัยวะเริ่มเน่าเปื่อยและส่งกลิ่นเหม็นไปทั่ว จนมีเพื่อนบ้านแจ้งให้หน่วยงานมาตรวจสอบ แต่เขาอ้างว่ากลิ่นเหม็นมาจากท่อระบายน้ำ เขายังคงหาเหยื่อรายต่อไปจนไปพบโชโกนิชินากะอายุ ยี่สิบ ปี เป็นออทิสติกมาตั้งแต่เกิด และเพิ่งพบกับความเสียใจเนื่องจากพ่อกับแม่เลิกรากัน ความสิ้นหวังเหล่านี้ทำให้เธอตัดสินใจไปหาชิราชิ ภายในเวลาสองเดือนเขาฆ่าชีวิตไปถึงเก้าคน เหยื่อทุกคนถูกกระทำแบบเดียวกันทั้งหมด กระดูกกับอวัยวะทุกส่วนถูกเก็บไว้ภายในห้องที่เขาอยู่จนแทบจะกลายเป็นสุสาน เขานิยามตัวเองว่าเป็นผู้ล่าที่เก่งที่สุด โดยอาศัยช่องโหว่จากความอ่อนแอของเหยื่อ จนกระทั่งปี สองพันสิบเจ็ด วันนี้จะถูกจารึกไว้ในความทรงจำของคนที่อยู่ในจังหวัดซามะตลอดไป ตำรวจได้ค้นพบสิ่งที่น่าสยดสยองซึ่งทำให้ผู้คนตกใจกันทั้งประเทศ การค้นพบครั้งนี้เริ่มจากน้องชายของมิอุระเนื่องจากพี่สาวหายตัวไปอย่างเป็นปริศนา พบหลักฐานการพูดคุยระหว่างพี่สาวของเขากับชิราชิทางทวิตเตอร์ จนทำให้เชื่อได้ว่าชิราชิอาจมีส่วนเกี่ยวข้องจึงโทรแจ้งตำรวจ เช้าวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันสิบเจ็ด ตำรวจบุกไปที่อพาร์ตเมนต์ของชิราชิ กลิ่นเหม็นรุนแรงถึงขนาดทำให้ตำรวจบางคนอาเจียน เมื่อสอบถามเกี่ยวกับหญิงสาวที่หายตัวไปเขาเอาแต่ยิ้ม จากนั้นก็ชี้นิ้วไปที่ตู้แช่แข็ง ในตู้แช่มีกล่องเก็บของ เขียนตัวเลขแปะไว้หลายใบ ภายในกล่องมีกระดูกของเหยื่อแต่ละคนอยู่ข้างใน แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนตกใจคือพบหัวที่ถูกตัดขาดทั้งหมด เก้า หัวอยู่ในถังขยะถูกกลบด้วยทรายแมว ในห้องน้ำยังพบเศษเนื้อเศษกระดูกตกอยู่เป็นจำนวนมาก ส่วนผนังกับพื้นก็เปื้อนไปด้วยเลือด มีเครื่องมือที่เอาไว้ใช้แยกชิ้นส่วนของเหยื่อหลายอย่าง บางคนมองว่าที่นี่เปรียบเหมือนโรงฆ่าสัตว์ขนาดเล็ก สื่อขนานนามว่าที่นี่คือบ้านแห่งความตาย ส่วนชิราชิเป็นที่รู้จักในนามนักฆ่าบนทวิตเตอร์ หลังจากการจับกุมมันกลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วประเทศญี่ปุ่นอย่างรวดเร็ว ประชาชนต่างโกรธแค้นและเรียกร้องความยุติธรรมขอให้มีการลงโทษสูงสุดคือประหารชีวิต รายละเอียดการสอบสวนเปิดเผยว่าเหยื่อทั้งหมดมีอายุ สิบห้าถึงยี่สิบหก ปี ในขณะนั้นเหยื่อมีปัญหาส่วนตัวจนกลายเป็นคนซึมเศร้า ชิราชิจึงใช้ประโยชน์จากจุดนี้โดยสวมรอยเป็นคนที่คอยให้คำปรึกษา การพิจารณาคดีของชิราชิเริ่มขึ้นวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในกรุงโตเกียว นับตั้งแต่เหตุโศกนาฏกรรมครั้งนั้นเวลาผ่านมาเกือบจะครบ สาม ปีเต็ม คดีนี้ได้รับความสนใจจากสื่อและประชาชนอย่างมาก ชิราชิถูกนำตัวเข้ามาในท่าทางที่นิ่งสงบ แต่หลังจากได้ยินข้อกล่าวหาก็แสดงอาการวิตกกังวลเล็กน้อย เขาถูกแจ้งข้อหาฆาตกรรมเก้ากระทงกับข้อหาดูหมิ่นศพและซ่อนเร้นอำพราง ทีมทนายของชิราชิพยายามโต้แย้งว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าเหยื่อ แต่รู้สึกสงสารเนื่องจากเหยื่อกำลังเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก จึงต้องการที่จะช่วยเหลือเพราะทุกคนบอกแบบเดียวกันหมดว่าไม่ต้องการมีชีวิตอยู่ แต่อัยการแย้งว่าชิราชิเป็นฆาตกรโรคจิต เขาไม่ได้ทำเพื่อช่วยใคร แต่เป็นเพราะต้องการทำให้ตัวเองรู้สึกเหนือกว่าคนอื่น โดยใช้ช่วงเวลาที่เหยื่ออ่อนแอเพื่อสนองความต้องการของตัวเอง โดยอ้างอิงจากหลักฐานที่มีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการหลอกลวงเหยื่อเพื่อมาฆาตกรรม อีกทั้งยังวางยาและแยกชิ้นส่วนอวัยวะรวมไปถึงการตัดหัวของเหยื่อทุกคนแล้วเก็บไว้ เห็นได้ว่ามีการวางแผนมาเป็นอย่างดี ตลอดการพิจารณาคดีชิราชิไม่ได้แสดงอาการรู้สึกผิดต่อการกระทำแม้แต่น้อย แต่ดูเหมือนจะเพลิดเพลินไปกับการเล่ารายละเอียดในการก่อเหตุ เขาบอกรู้สึกตื่นเต้นที่ได้กระทำความผิดและมีความสุขที่สุดตอนที่ตัดหัวของเหยื่อ หลังจากพูดจบเขาหันไปหาครอบครัวของเหยื่อด้วยสีหน้ายิ้มแย้มพร้อมกับกล่าวคำขอโทษ ท้ายที่สุดชิราชิวัย สามสิบ ปีถูกตัดสินประหารชีวิต ผู้พิพากษาระบุว่าการกระทำของจำเลยชั่วร้ายเกินกว่าที่จะเข้าใจได้ จำเลยใช้ประโยชน์จากช่องโหว่ของเหยื่อและเอาชีวิตของพวกเขาในรูปแบบที่โหดร้ายที่สุด จำเลยจึงไม่มีสิทธิ์ได้รับการอภัยโทษตลอดชีวิต ผลพวงจากเหตุการณ์นี้ยังไม่สิ้นสุด มีการมุ่งเน้นไปที่อันตรายของโซเชียลมีเดียโดยเฉพาะทวิตเตอร์ เจ้าของอย่างแจ็คดอเซ่กล่าวถึงคดีนี้ บอกมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าอย่างยิ่ง จากนี้ขอสัญญาว่าแพลตฟอร์มของเราจะถูกนำไปใช้ในทางที่ดี คดีนี้ยังกระตุ้นให้เกิดการอภิปรายในสภาของญี่ปุ่นเกี่ยวกับการเพิ่มโทษที่ก่อให้เกิดอาชญากรรมทางโซเชียลมีเดีย และความสำคัญในการเข้าถึงปัญหาด้วยการเปิดแคมเปญสายด่วนสำหรับผู้ที่ต้องการปรึกษาด้านสุขภาพจิตโดยเฉพาะ โรงเรียนและมหาวิทยาลัยทั่วประเทศยังบังคับให้เพิ่มการศึกษาด้านสุขภาพจิตไว้ในหลักสูตรการศึกษาเพิ่มเติม มีการจัดอบรมให้กับผู้ปกครองเกี่ยวกับวิธีรับมือในทุกกรณี ท้ายที่สุดแล้วเรื่องราวของชิราชิไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของความเลวร้ายเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจให้ทุกคนตระหนักถึงความอันตรายทุกอย่างที่กัดกินสุขภาพจิตจนนำไปสู่จุดต่ำสุด สุดท้ายนี้ขอฝากถึงใครก็ตามที่กำลังเผชิญอยู่กับช่วงเวลาที่ยากลำบาก ให้ใจเย็นๆคิดเยอะๆ เราเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะ สวัสดีค่ะ